ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก จุรินทร์ ซัดรัฐบาลไม่ชัดเจน ดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยซื้อเวลาสร้างความหวังประชาชนจี้ทำไมไม่ถามกฤษฎีกาก็ต้องบอกหน่อยนะครับว่าวันนี้นะครับรัฐบาลพยายามจะออกมาบอกว่าเดี๋ยวจะลงทะเบียนเมื่อนั้นเดี๋ยวจะลงทะเบียนเมื่อนี้ประชาชนจะลงทะเบียนวันนั้นประชาชนจะลงทะเบียนตอนนี้เดี๋ยวจะมีข่าวออกมาตอนนั้นตอนนี้นะครับจะเงินแหล่งที่มาของเงินยังไม่ชัดเจนโดยเฉพาะเงินจากธกสยังไม่ได้ถามกฤษฎีกาเลยคำถามคือวันนี้ถ้ายังไม่ถามกฤษฎีกากฤษฎีกาจะไม่ตอบอะไรมาเลยแล้วคุณรู้ได้ยังไงว่าเงินของธกสจะเอามาใช้ได้แน่นอนครับการที่ออกมาแบบนี้แสดงว่ารัฐบาลไม่ได้ชัดเจนรัฐบาลกำลังอุ้งอิงประชาชนอยู่หรือเปล่านะครับหลอกประชาชนไปเรื่อยให้ความหวังประชาชนไปเรื่อยซื้อเวลาไปเรื่อยรู้ป่ะทั้งทั้งที่จริงๆแล้วแหล่งที่มาของเงินทั้งสามแหล่งอันดับแรกนะครับ ยื่นมาที่กรรมาธิการงบการเงินนะครับด้วยกระดาษแผ่นเดียวก็โดนแขวนเอาไว้นะครับงบประมาณปีสองห้าหกเจ็ดที่จะกู้เพิ่มก็ต้องมีปัญหาอยู่ตอนนี้มีการท้วงติงกลับมาของธกสก็ยังไม่แน่ชัดเลยแล้วแบบนี้จะไม่เป็นการซื้อเวลาสร้างความหวังให้กับประชาชนหรืออุ้งอิงประชาชนได้อย่างไรครับจุรินทร์นะครับซัดรัฐบาลไม่ชัดเจนดิจิตอลวอลเล็ตซื้อเวลาสร้างความหวังประชาชนจี้ทำไมไม่ถามกฤษฎีกา เมื่อวันที่สิบกรกฎาคมนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์แสดงความคิดเห็นถึงเงินดิจิตอลวอลเล็ตอีกครั้งว่าจนถึงวันนี้รัฐบาลก็ยังไม่ได้ถามกฤษฎีกาเรื่องที่จะเอาเงินของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์เพื่อการเกษตรหรือว่าธกสซึ่งมีไว้เพื่อดูแลเกษตรกรมาแจกตามนโยบายดิจิตอลวอลเล็ตสามารถทำได้และถูกกฎหมายหรือไม่ ส่งผลให้ประชาชนยังไม่มีหลักประกันใดๆว่าจะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทตามที่นายกรัฐมนตรีหาเสียงเอาไว้แม้รัฐบาลจะพยายามบอกว่าจะจัดให้ลงทะเบียนภายในเดือนกรกฎาคมและแจกได้ทันทีในไตรมาสสี่ของปีนี้นะครับหรือตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกเจ็ด เป็นต้นไปก็ตามแต่เป็นแค่ไทม์ไลน์ที่รัฐบาลกำหนดขึ้นมาบนพื้นฐานว่าสามารถเอาเม็ดเงิน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสามร้อย ล้าน จากบาทนะครับจากธกสมาแจกได้แต่ถ้าเกิดนะครับทำไม่ได้เพราะผิดกฎหมายรัฐบาลจะทำอย่างไรจึงมีคำถามว่าทำไมรัฐบาลไม่เร่งดำเนินการให้ชัดเจนให้เกิดขึ้นเสียตั้งแต่เดี๋ยวนี้ปล่อยให้คลุมเครืออยู่เพื่ออะไรเพราะ ข้ออ้างนะครับรอความชัดเจนและรายละเอียดเพื่อปฏิบัติฟังไม่ขึ้นหรือรัฐบาลรู้รู้รู้อยู่แก่ใจว่ามันมีความเสี่ยงต่อการผิดกฎหมายจึงใช้เทคนิคหาเสียงด้วยการซื้อเวลาช่วงนี้เพื่อสร้างความหวังให้กับประชาชนไปพลางๆก่อนแล้วค่อยไปเสี่ยงตายเอาวันข้างหน้าซึ่งก็เหมือนกับซื้อเวลานะครับสร้างความหวังให้กับประชาชนไปวันๆนายจุรินทร์กล่าวอันนี้คือข้อมูลครับก็อย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับแหล่งที่มาของเงินยังไม่ชัดเจนสักอย่างแต่จะบอกว่าให้ประชาชนลงทะเบียนวันนั้นให้ประชาชนลงทะเบียนวันนี้ให้ผู้ประกอบการร้านค้าลงทะเบียนนั่นลงทะเบียนนี้ออกมาทั้งหมดบอกว่าจะแจกวันนั้นวันนี้คำถามคือแหล่งที่มาของเงินยังไม่ชัดเจนยังตอบไม่ได้มันคือการหลอกลวงประชาชนหรือเปล่ามันคือการอุ้งอิงประชาชนหรือเปล่าประชาชนก็ต้องฟังและวิเคราะห์ข้อมูลกันดูเอาเองแล้วกันครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ